คุณฟิล์มอ่ะหมิ่นประมาทคุณหนุ่มเนี่ย หมิ่นประมาทตรงไหน ปรากฏว่า ใน คลิปเสียงทั้งหมดนะครับ ที่พวกเราฟังกันนะครับ ก็ไม่มีข้อความตรงไหนเลยครับ ที่คุณฟิล์มไปกล่าวหาว่าคุณหนุ่มเนี่ยเป็นพิธีกร ผู้ดำเนินรายการที่ไม่ดี เรียกรับเงินจำนวน 20 ล้านบาทจากบริษัทดีไอคอน ถ้าท่านทั้งหลายไปดูไปฟังคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่มีข้อความตอนไหนเลยครับ ที่คุณ ฟิล์มไปบอกว่าคุณหนุ่มเนี่ยเรียกรับเงิน 20 ล้านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อกล่าวหาเนี่ย พอดูจากคลิปเสียงทั้งหมดแล้วก็ไม่เห็นมีถ้อยคำนี้เลยครับ ที่ว่าหมิ่นประมาทใส่ความเขา แล้วข้อความทั้งหมดในคลิปเสียงไม่มีข้อความตอนไหนที่เป็นการด้อยค่าคุณหนุ่ม กรรชัยแต่ประการใด นะครับ ไม่มีครับ
สรุปแล้ววันนี้ตำรวจแจ้งข้อหาอะไรบ้างคะ
อะไรฮะ
ข้อหาวันนี้ตำรวจอ่ะ แจ้งกี่ข้อหาคะ
อันนี้ข้อหาแรกก่อนข้อหาหมิ่นประมาทก่อน สองข้อหากรรโชกครับ ข้อหากรรโชกเนี่ยก็ครับพยายามกรรโชก คือการโชคเนี่ยมันต้องข่มขู่ นะครับข่มขู่ให้เขากลัว ว่าขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่า โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย ก็ไม่มีถ้อยคำดูจากคลิปเสียงบทก็มีถ้อยคำตรงไหนเลยครับ ที่ไปข่มขู่ กดดันคุกคาม ทำให้เขาเกิดความกลัว แล้วก็ไม่มีท่อนไหนที่บอกว่า จะใช้กำลังประทุษร้าย หรือได้ใช้กำลังประทุษร้าย ซึ่งมันก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่จะเข้าเรื่อง คดีพยายาม กรรโชกทรัพย์ นะครับ ปรากฏว่าการแจ้งความของ บริษัทดีไอคอนนะครับเขาก็บอกข้อความว่าการที่คุณฟิล์มบอกว่าเนี่ยนะอย่าไปออกรายการอื่นนะต้องมาออกรายการนี้ ต้องมาออกรายการโหนกระแสเนี่ยเพราะว่าโหนกระแสเป็นรายการหลักเป็นรายการที่มีกระแสดีมากเป็นการข่มขู่ไม่มีข้อความข่มขู่เป็นการแค่บอกให้รู้นะครับ แล้วก็เตือนสติแค่นั้นเองครับ ไม่มีใครคำไหนข่มขู่หรือว่ากดดัน เพราะฉะนั้น ทั้งสองข้อหานะครับ ไม่ครบองค์ประกอบความผิดเลยครับ มีคำถามไหมครับ
แต่ในคลิปเสียงที่อ้างชื่อพี่หนุ่มอะค่ะ
อ่ะฮะ
คือไม่เข้าข่ายหมิ่นใช่ไหมคะ
ไม่ได้หมิ่นประมาทพี่หนุ่มเลย ไม่มีข้อความไหนไปด้อยค่าพี่หนุ่มเลยครับ รายการพี่หนุ่มเป็นรายการที่มีกระแสดีมากอะไรต่างชี้นำสังคมได้อะไรต่างก็ไม่ได้ไปว่าไปใส่ร้าย รายการพี่หนุ่มหรือใส่รายการไปใส่ร้ายพี่หนุ่มแต่ประการใด
แต่อ้างชื่อพี่หนุ่มนี่คือไม่ผิดใช่ไหมคะ
หมายความว่าพอ
ก็ อ้างชื่อก็เขาคุ้นเคยกันเนี่ย ก็หลังจากที่เขาเกิดเสียงในคลิปวันนั้นน่ะหลังจากวันนั้นเนี่ยหลังจากนั้นเขาก็ยังมีคุยกันทางไลน์นะครับคุยกันทางไลน์ต่อมาครับวันที่9ที่10 11 12 13 14 15 16 17เวลาพัดไปออกรายการเวลาเอาท่านได้ไปออกรายการเนี่ยเขาพี่หนุ่มก็ให้ ฟิล์มมาคนติดต่อประสานงานให้ เขาก็เป็นคนก็ได้วันนี้เมื่อกี้พี่หนุ่มบอกว่าเฮ้ยเขาไม่มีน้องแบบนี้แล้วนะครับก็จะถ้าหากว่าจะตัดพี่ตัดน้องก็แล้วแต่ชื่อแล้วแต่พี่หนุ่มนะครับผมเพียงแต่บอกว่าผมไม่ได้บอกให้พี่หนุ่มถอนฟ้องหรือว่าถอนคำร้องทุกข์นะครับที่สื่อออกไปนะครับผมเพียงแต่บอกว่าถ้าเป็นผมผมก็ให้อภัย อย่างผมทำรายการร่วมใจถ้าน้องนุ่งเที่ยวไปอ้างอิงนู่นนี่นั่นแล้วก็รับเงินรับทองผมก็ต้องด่าเราด่าเสร็จ ตักเตือน สอน แล้วก็ให้อภัย แล้วก็ไม่เคยปรากฏว่ากลับมาทำซ้ำอีก ไม่เห็นจำเป็นต้องดำเนินคดีเลย นะครับ
อาจารย์คะแต่เมื่อกี้นี้ทางด้านคุณหนุ่ม
คือทนาย
กรรชัยออกรายการโหนกระแสแล้วบอกว่า ถ้าเกิดคุณหนุ่ม กรรชัยอ่ะอ้างอาจารย์บ้างอ่ะ อ้างอาจารย์ไปพูดแบบนั้นบ้าง
หรืออาจารย์โดนอ้างแบบนี้บ้างอาจารย์จะ
อาจารย์จะโกรธไหม
ก็ยังไงก็เหมือนกันไง ถ้าหลายท่านนะครับถ้าเป็นแฟน FC ผมมาก่อนนะครับผมทำรายการร่วมใจเมื่อ20 ปีที่แล้ว รายการโหนกระแสเป็นส่วนหนึ่งของรายการร่วมใจที่เอามาทำเอาคนสองคนสองกลุ่มเนี่ยมาทะเลาะกันมาพูดกันเนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าคุณหนุ่มจะเอาชื่อผมไปอ้างก็ตามใจแล้วแต่ถ้าไปกระทำความผิดกฎหมายก็ต้องรับโทษในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับแต่เพียงแต่ว่าในฐานะที่คนรู้จักกันก็ขอร้องอย่าเอาไปแอบอ้างกันอย่าเอาไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องนะครับแต่ผมไม่ถึงขนาดอย่างถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกรณีของคุณฟิล์มกับคุณหนุ่มเนี่ยถ้าเป็นผมเป็นคุณหนุ่ม ผมไม่ดำเนินคดีผมด่าสอนให้อภัย
แต่เหมือนคุณหนุ่มก็เคยพูดก่อนหน้านี้ว่า เคยโทรศัพท์ไปหาคุณฟิล์มอ่ะ3-4 รอบคุณฟิล์มก็ยังปฏิเสธไม่ยอมรับว่าจะทำจริง ซึ่งคุณหนุ่มเขาบอกเขามีหลักฐานมีคลิปอยู่ในตัว
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้อาจจะทำให้อารมณ์เครียดนะครับคือพอเกิดมาปั๊บก็ฉุนละพอฉุนเสร็จพอโทรเอ้ไม่รับก็เลยโมโหก็เป็นไปได้ครับอันนี้
อันนี้
เป็นเรื่องอัตตาของแต่ละคนนะครับเป็นไปได้
อันนี้ก็
ฟิล์มอยากชี้แจงอะไรไหมคะ
ให้พี่ฟิล์มพูดบ้างก่อน
ให้พี่ฟิล์ม
ครับบอกว่าอันนี้คือขยายความได้ครับว่าที่เขาโทรมา 3-4 ครั้งอ่ะคือเขาก็พยายาม แบบบอกให้ผมอ่ะยอมรับในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำ แล้วผมเป็นคนตรงๆอยู่แล้วครับถ้าใครรู้จักฟิล์มดีผิดผมก็ยอมรับผิดครับแต่ถ้าไม่ผิดอ่ะจะมาหาผมผิดผมไม่ยอม นี่คือตัวตนผมครับ แล้วเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดผมไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วผมก็ยืนยันคำเดิมแต่ที่ผมไม่ได้พูดไม่ได้อะไรเพราะว่าผมพูดไปแล้ว ผมพูดไปตั้งแต่วันแรกแล้ว ผมใช่ไหมครับที่พี่ๆสื่อมวลชนเห็นแล้วก็มาสัมภาษณ์ผม ผมใช่หรือเปล่าที่ผมวิ่งออกไปคนแรกเลย โดยที่ไม่มีทนายด้วย ผมไปออกหาพี่ๆสื่อก่อนเลยเพราะว่าผมเคารพรักทุกคน และอันหนึ่งอันใดผมเคารพกฎหมายเป็นที่หนึ่ง ไม่เคยไม่เคารพเลยครับ แล้วก็ทำอยู่ในตามกรอบ ทุกประการ แต่วันนี้คือผมเห็นว่าสังคมไม่ได้ฟังอะไรผมเลยผมก็เลย ออกมาพักก่อน เหมือนกับทุกคดีในชีวิตผมที่ผ่านมาครับ ทุกท่านลองไล่ได้ว่าตั้งแต่ผมเด็กจนผมถึงทุกวันนี้ผมอยู่กับทุกคนมาตลอดเนี่ย ผลสุดท้ายมันเป็นยังไงครับกับเหตุการณ์ที่ผมเจอ ผมถูกวิพากษ์ไปก่อน แล้วตอนสุดท้ายมันเป็นยังไงครับ ผมชนะทุกคดีนะครับ มีแค่คดีเดียวครับที่เพอ ผมไม่ยอมรับครับว่าผมประกอบธุรกิจโดยไม่ได้รับอนุญาตเพราะผมมาก่อนการ ผมมาไวกว่าผมเอาเทคโนโลยีของอนาคตมา แล้วผมผิดตรงไหนล่ะครับ กับการที่ผมถูกใส่ความใส่ร้ายทุกอย่างกับที่ทุกวันนี้ผมเจอ แต่ผมไม่ได้ว่าใครครับ ก็ตามที่ผมให้ปากคำไปผมยืนยันในเจตนา ในความบริสุทธิ์ใจของผมและในการกระทำของผมทุกอย่างมันอยู่ในคลิปเสียงหมดแล้วครับ
ขออนุญาตสอบถามในประเด็นกรรโชกทรัพย์นิดนึงเราได้ให้ปากคำตำรวจอะไรไปบ้างเพราะว่าตำรวจแจ้งข้อหามุ่งเน้นไปที่เรื่องเกี่ยวกับทรัพย์อะครับแม้ว่าจะยังไม่มีการแบบคดียังอาจจะยังไม่ประกอบสำเร็จนะฮะเราให้
ครับ
ครับ
ปากคำนี้ไปไงบ้าง
ก็ข้อหาพยายามกรรโชกทรัพย์ใช่ไหมครับเขาก็ถอดเสียงไงถอดเสียงคำพูดของคุณฟิล์มที่คุยกับบอสปัน แต่ละท่อนแต่ละท่อนว่าข้อความแต่ละข้อความเนี่ยหมายความว่าอย่างไร นะครับถอดเสียงออกมาก่อนว่าข้อความนี้คุณฟิล์มพูดเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรก็ทีละท่อนทีละท่อนทีละท่อนสุดท้ายที่สุดก็มาดูบันทึกข้อแจ้งข้อกล่าวหาว่า ข้อกล่าวหาเขาเนี่ยข้อความตรงไหนที่เขาบอกว่าเราข่มขู่ คุกคามกดดันให้เขาเกิดความกลัวจนกระทั่งกลายเป็นคดีกรรโชกเนี่ย ก็ข้อความที่เขายกมาแต่ละข้อความก็ไม่เห็นมีข้อความไหนที่เป็นการข่มขู่หรือกดดันครับ
หมายความว่าวันนี้พอไม่เข้าองค์ประกอบทั้งสองข้อหาแล้วเนี่ย ทางคุณฟิล์มก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาถูกต้องไหมคะ
ก็ไม่สองข้อหาก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่แล้วครับ ไม่มีข้อหาไหนที่จะพอรับได้บ้างเลย ถ้ามันมีสักข้อหาหนึ่งให้พอรับได้จะได้รับไปแต่ไม่มี
ค่ะ
นะครับทั้งสองข้อหา
คุณฟิล์มคะตำรวจนัดอีกทีเมื่อไหร่คะ
อะไรครับ
ต้อง
ตำรวจนัดเมื่อไหร่
ต้องนัดอีกทียังไงวะ
เดี๋ยวเขาทำนัดมาอีกทีครับใช่
รับอะไรที20เศษนะครับนิด
ใช่
ถามพี่ฟิล์มอันนี้เราอยากจะ
ๆช่วงคริสต์มาสนะฮะ
พอเรารู้ว่าอันเนี้ยเราไม่เป็นความจริงเราอยากจะแจ้งอะไรพี่หนุ่มกลับไหมคะ หรือว่าอยากจะดำเนินคดีอะไรไหม
อ๋อยังไม่หรอกครับคือผมไม่ค่อยทำอะไรใครครับก็เฉยๆครับแล้วความจริงก็จะปรากฏเอง ครับ
พี่ฟิล์มคะในมุมมองพี่ฟิล์มอะค่ะที่พี่ฟิล์มอ้างชื่อพี่หนุ่มในคลิปเสียงอะค่ะพี่ฟิล์มมองว่ามันผิดไหมคะ
ผมพูดให้ทุกท่านฟังแบบนี้ดีกว่าครับ คือในชีวิตผมเนี่ยก็ถูกคนอ้างชื่อมาเยอะมากเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยเด็กๆเอารูปผมไปแปะเสื้อสกรีนเสื้อบอกว่าจะได้เสื้อพี่ฟิล์มรัฐภูมิพร้อมรอยจูบพร้อมลายเซ็น ผมว่ามันก็เป็นการที่เขาไปทำธุรกิจที่สุจริต ผมไม่เคยไปฟ้องคนเหล่านี้เลย ผมก็พูดได้แค่นี้ครับว่าผมก็เป็นคนคนนั้นแหละครับที่ทำอาชีพที่สุจริต
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไปแอบอ้างใครที่มันไม่ดีเลย แค่นี้เองครับง่ายๆ
ค่ะ
ครับ
ด้วยข้อกล่าวหา
พี่ฟิล์มค่ะพี่หนุ่มมีการพูดในรายการว่าใครจะให้อภัยก็ให้ไปแต่พี่หนุ่มไม่ให้เพราะพี่หนุ่มไม่ใช่พระพี่ฟิล์มรู้สึก
อ๋อก็แล้วแต่พี่เขาครับ
ก็ อันนี้แล้วแต่นะครับ
ผมไม่อะไรไม่อะไร
แล้วพี่ฟิล์มมี
อันนี้แล้วแต่
อยากจะไปเคลียร์ใจอะไรกันบ้างไหมคะ
โกรธไหมแบบเออ
ไม่ครับไม่ครับไม่
เราไม่โกรธพี่หนุ่มใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่โกรธไม่อะไรครับเฉยๆครับมากกว่ามองให้มันเป็นเรื่องปกติครับ
ยังเป็นพี่น้องกันได้เหมือนเดิมเนาะ
อ๋อไม่ครับผมก็เฉยๆดีกว่าครับ
เฉยๆดีกว่าบ้างเพราะเขาไม่รับเป็นน้องอยู่แล้วนะครับ
เออ เออปล่อยเขาไปฮะปล่อยเขาไปไม่ได้อะไร
อาจารย์และคุณฟิล์มครับด้วยข้อกล่าวหาที่ตำรวจแจ้งมาเนี่ยเรา คิดว่าเราได้เปรียบมีช่องทางในการชนะหรือสู้คดีไหมฮะ
อย่าคิดว่าได้เปรียบเลยครับผมคิดว่าอย่างนี้ดีกว่าครับว่าคือคนเนี่ยพอเห็นว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยก็จะตั้งข้อหาให้ได้ก่อน คิดก่อนว่าตั้งข้อหาให้ได้ก่อนทีนี้การตั้งข้อหาเนี่ยมันก็ต้องดูองค์ประกอบความผิดตามกฎหมายด้วยเพราะว่าเราเป็นนิติรัฐนะครับก็ต้องทำตามกฎหมาย แต่คนพยายามคิดที่จะตั้งข้อหาให้ได้ก่อน ปรากฏว่าแค่คลิปเสียงท่านเนี้ยออกมากลายเป็น2คดีเลยทั้งคดีหมิ่นประมาททั้งคดีพยายามกรรโชกเป็น2คดีเลยที่ทั้ง2คดีเนี่ย คือถ้าเอาใจเป็นกลางนะครับอย่าไปตามกระแสนะฮะเอาใจเป็นกลางค่อยๆวิเคราะห์ทีละท่อนทีละท่อนนะครับ จริงๆมันเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะไม่ควรแต่มันไม่ใช่ความผิดทางอาญาถึงขนาดจะกลายเป็นกรรโชกหรือพยายามกรรโชก หรืออาจจะเป็นการใส่ความไปด้อยค่าคุณหนุ่มกรรชัยก็ไม่มีเลย ไม่มีเลยครับแต่ในคลิปแบบการคุยอาจจะไม่เหมาะสมเพราะลักษณะของคนสองคนคุยกันคนอีกคนหนึ่งเขาเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องลับส่วนตัวอีกคนหนึ่งอัดเทปอัดคลิปเอาไว้ ซึ่งมันแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าโดยเจตนาแล้วเนี่ยคุณฟิล์มเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะไปกระทำความผิดทั้งหมิ่นประมาท ทั้งเรื่องกรรโชกหรือฉ้อโกงไม่มีเจตนาเลยครับก็เป็นเรื่องที่คุณฟิล์มเคยแถลงเคยเสนอไปแล้วแล้วข้อเท็จจริง ในการข้อเท็จจริงในคดีนี้ก็อยู่ในคลิปเสียงทั้งหมดที่ทุกท่านฟังนะครับแล้วก็ในคลิปเสียงนั้นเนี่ย29 นาทีมันก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องระหว่าง คุณ
คนอื่น
กิตอนงค์
คนอื่น
กับบอสปันซึ่งในขณะเวลานั้นคุณฟิล์มก็ไม่รู้จักกับบอสปันมาก่อนแล้วไม่รู้จักใครในดิไอคอนมาก่อนเลยครับ เพราะฉะนั้นเขาจะพูดคุยกันแบบไหนอย่างไรอะไรต่าง คุณฟิล์มก็ไม่ได้เกี่ยวอีกอย่างหนึ่งนะเวลาที่เขาโทรมาคุณฟิล์มก็อยู่สนามบินแล้วอยู่สุวรรณภูมิแล้วก็จะขึ้นเครื่องไปแล้ว ต้องมานั่งตอบพวกนี้ช่วงนี้อาจจะตอบแล้วข้อความถ้อยคำอาจจะไม่เหมาะสมก็มีเป็นไปได้ครับเป็นไปได้แต่ไม่ถึงขนาด เป็นความผิดตามกฎหมายอาญาครับ
พี่ฟิล์มเครียดไหมคะกับเรื่องนี้
ไม่เครียดเลยครับใช่ไม่เครียดเลยเรื่องนี้ไปเครียดเรื่องอื่นมากกว่า ไปเครียดเรื่องแบบว่านักร้องดีกว่านักร้องที่มั่วๆดีกว่า
ที่ชอบ
เมื่อกี้มีอีกเคสหนึ่งพี่ฟิล์มก็มาร้องพาผู้เสียหายมาร้องเรียน
เออไป เออ
บอกว่ามีพี่เอี่ยวในนั้นด้วยพี่อยากจะชี้แจงอะไรยังไงตรงนี้บ้าง
เออ อืม จริงๆอยากจะบอกว่าอันนี้คือเห็นมั่วมาตั้งแต่แรกแล้ว นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอย่างที่พี่เขาบอกว่าอยู่ๆเขามาให้สัมภาษณ์เนี่ยใน
ใช่
ในสื่อหลักๆนะฮะ ว่าเขาเนี่ยแบบว่าโอ้โหสงสารจังเลยทำไมเราไม่เอาหน้าตาดีๆเนี่ยไปทำธุรกิจที่ไม่ใช่ธุรกิจบาป ผมก็งงแล้วผมก็ปรึกษาอาจารย์ว่าในชีวิตผมเนี่ยผมก็ไม่เคยทำธุรกิจบาปเลย มีแต่ทำธุรกิจโดยสุจริตทั้งนั้นเลย
ครับ
แต่ว่าเขาคงแบบว่าเขาคงไม่มีข้อมูล
ก็คนครับ
แล้วก็คงแบบว่าเห็นว่าตรงไหนมีแสงก็วิ่งเข้าไปหา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกับอาจารย์มองแล้วว่าจัดหนักแน่นอน
กับคนนี้
โอ้โหจัดหนักแน่นอนเพราะว่า
ครับครับเข้าหลักเกณฑ์
มั่วหมดเลยมั่วตั้งแต่แรกมั่วตั้งแต่คดีที่ตรัง
ครับ
คดีที่ตรังแม้กระทั่งว่าเจ้าที่เนี่ยเขาบอกแล้วนะว่าบุคคลที่เขาไปช่วยเนี่ยมีมูลความผิดอยู่ มีคดีฉ้อโกงมาแล้ว หลักฐานก็ไม่มีแล้วผมถามสื่อทุกท่านครับการที่ผมเนี่ยถูกกล่าวหาว่าไปเป็นเจ้าของโปรเจกต์เจ้าของธุรกิจไประดมทุน60กว่าล้านเนี่ยมันต้องมีภาพผมสักใบไหมครับที่นั่งประชุม มันต้องมีภาพผมใช่ไหมฮะว่านั่งประชุมเมื่อวางแผนงาน ภาพผมไม่มีเลยครับ มีแค่ภาพผมที่นั่งเครื่องไปกับพี่ชายเพราะผมดีใจเขาก็มาหาว่าผมเป็นเจ้าของขบวนการเป็นอะไรเงี้ยอันนี้ก็
ครับ
ไม่เป็นความจริง ต่อมาไปยึดเครดิตผมติดหนี้หมู่บ้านส่วนกลางหมู่บ้านก็ไม่เป็นความจริง ไปบอกผมไปเกี่ยวโยงกับสอเล็กสอใหญ่ ก็ไม่เป็นความจริงอีก คือไม่มีอะไรเลยดีกว่าจากคนคนนี้ที่เป็นความจริง แล้วก็ล่าสุดก็ยังมาบอกอีกว่าผมไปเกี่ยวกับตู้น้ำมัน
โอนเงิน
พยายาม เอาตู้น้ำมันก่อน พยายามเนี่ยไป อยู่ในกลุ่มรวมต่างๆ ไปบอกว่าเนี่ยนะฮะ นี่คือผู้หวังดีทั้งนั้นนะฮะที่ส่งมา พยายามเต็มที่แล้วนะครับ กับคดีของเรา ที่ให้ได้รับความสนใจแม้เสี่ยงต่อการที่ฟูมจะฟ้อง ผมก็จะสู้โอ้โหดูดิฮะไปปลุกปั่นกันในเพจต่างๆในห้องรวมต่างๆแล้วผู้หวังดีครับส่งมาผมเยอะมากตอนนี้ผมมีข้อมูลของนักร้องท่านนี้เยอะมาก นะครับแล้วก็เที่ยวไปบอกกันในห้องต่างๆไปยึดเครดิตผม ว่าผมเนี่ยเป็นนักลวงเงินทิพย์นักตบทรัพย์ทิพย์นักหลอกระดมทุนทิพย์ ต่างๆแล้วก็ส่งมาเอาภาพผมกับผู้หลักผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เมืองเนี่ยที่ถ่ายรูปคู่กันไปลงเต็มไปหมดคือผมมีข้อมูลเหล่านี้เยอะมาก นะครับ
พิจารณาฟ้องกลับเมื่อไหร่
เดี๋ยวว่ากันครับเดี๋ยวว่ากันยังมีเยอะเลยฮะแล้วก็ ไปปลุกปั่นเนี่ยผมเป็นห่วงสุดก็คือไปปลุกปั่นผู้เสียหาย ว่าให้มาแจ้งความผม มันไม่เป็นความจริงเลยเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากไปถึงผู้เสียหายทุกคนว่าผมรักและก็เป็นห่วงทุกท่าน ผมอยู่ข้างทุกท่านมาตลอด คดีต่างๆเนี่ยมีชื่อผมอยู่คนแรกๆที่ผมไปอยู่ข้างประชาชนมาตลอดเช็คได้ครับที่ DSI แล้วก็หน่วยงานทุกอย่าง ผมไปอยู่ตลอดผมไปแจ้งความก่อนใครตลอดเพราะผมก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของผมเอง แต่นักร้องเรียนเขาไม่รู้เรื่องเขาพยายามไปปลุกปั่นสร้างความเกลียดชังให้กับตัวผมทำให้ผู้เสียหายเนี่ยเอาวะ คือไปแจ้งไอ้ฟิล์มมันก่อน เขาพูดถึงขั้นว่ารถฟิล์มเยอะ เดี๋ยวเอาเงินจากรถฟิล์มเนี่ยแล้วก็มาจ่ายอ้าวทำไมเขาไม่เอาบ้านของเขาแล้วก็จ่ายเงินให้ผู้เสียหายบ้างอะ ทำไมถึงต้องมาโทษคนที่ไม่รู้เรื่องทำไมถึงต้องสร้างวาทกรรมอะไรแปลกๆเพื่อมาโจมตีกัน คือมีอีกหลายอย่างครับนี่คือเรื่องหนึ่งนะ ฝากไปถึงผู้เสียหายว่าอย่าไปหลงกลอย่าไปทำตามนะครับเพราะว่ามันมีข้อมูลปรากฏอยู่แล้วในปี65ว่าคุณไปแจ้งอะไรกันบ้างไม่มีชื่อผมแต่วันนี้พอผมดังกลับมีชื่อผม อันนี้มันยุติธรรมเหรอครับ เรื่องต่อมาล่าสุด ก็บอกว่าผมเป็นพรีเซนเตอร์ ตู้เติมเงิน อันนี้ยิ่งไม่เกี่ยวเลยครับ พยายามไปเอาภาพที่ผมเนี่ยไปรับงานทัวร์ผมมีบริษัททัวร์พี่ๆสื่อรู้อยู่แล้วผมเปิดมา20 ปีแล้วครับบริษัททัวร์ผมทำตั้งแต่ผมออกอัลบั้มแรกๆผมแค่เอาบริษัททัวร์ผมไปรับงานสุจริต แล้วก็เขาก็ออกจดหมายมาในบริษัทว่า เนี่ย ผมไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย ฟิล์มรัฐภูมิเป็นเพียงแค่บริษัทไปรับงานทัวร์ ออกมาตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้ว แต่พี่เขาคงไม่รู้ครับก็เหมือนเดิมฮะเห็นแสงวิ่งหา ไม่รู้ แล้วก็มาบอกว่าผมเป็นพรีเซนเตอร์ ทุกท่านครับถ้าผมเป็นพรีเซนเตอร์ผมต้องแต่งหน้าทำผมถ่าย ad โฆษณายืนกับตู้หรือเปล่า อันนี้คือพรีเซนเตอร์ที่ทุกท่านเข้าใจใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อยู่ๆไปบอกว่าผมเป็นพรีเซนเตอร์อีกแล้วครับเพราะอะไรฮะ เขาเห็นว่า คดีอื่นๆที่ผ่านมาคำว่าพรีเซนเตอร์ติดคุกด้วย จะเอาผมให้ไปติดให้ได้ ผมไม่รู้นะครับว่าเขาต้องการอะไรจากสังคม แต่ผมว่าณปัจจุบันนี้ เขาไม่ต้องไปหาข้อมูลเท็จหรอกครับ เขาเตรียมหาเงินน่ะ มาจ่ายผมด้วย
ถามย้ำอีกทีในเมื่อพยานหลักฐานที่เอามาโชว์ต่อหน้าสื่อตรงนี้แล้วมันชัดขนาดนี้ เราจะดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาท เมื่อไหร่
เดี๋ยวแล้วแต่อาจารย์ครับงั้นแล้วแต่อาจารย์
ก็อย่างนี้ครับ
เมื่อไหร่ครับ
คือการแสดงความคิดเห็นเนี่ยถ้าอยู่ในกรอบพอสมควรไม่ทำให้คนอื่นเขาเสียหายนะครับมันก็พอไปได้แต่ถ้ารู้แค่นี้แต่พูดในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้แล้วทำให้คนอื่นเขาเสียหายอันนี้เข้าองค์ประกอบหมิ่นประมาทก็คาดว่า คงเร็วๆนี้แหละครับอาจจะก่อนปีใหม่หรืออาจจะต้นปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะช่วงเวลานี้ คงต้องจัดการนะครับ
พี่ฟิล์มค่ะ
มันแล้วมันหลายกรรมต่างกรรมต่างวาระมันเยอะหลายเรื่องเมื่อกี้ฟิล์มแถลงก็โอ้โหเยอะละหลายข้อหลายประเด็นละ
โอ้ยังมีอีกเยอะมากครับ
เขาก็บอกว่าเขามีคลิปที่แบบเหมือนพี่ฟิล์มเป็นมากกว่าพรีเซนเตอร์ก็คือเหมือนที่เชิญชวน
อ๋อยินดีครับ
นั่นแหละ
อะไรอย่างเงี้ย
ยินดีครับยินดีเลยครับเอามาเลยครับ
จะเอาไปพิสูจน์ในศาลเลยครับ
ยินดีเลยครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คงจะมีคลิปแค่ว่าผมพูดเวลาผมไปทัวร์แล้วเขาต้องเชิญให้ผมขึ้นไปร้องเพลง ผมก็ต้องพูดร้องเพลง ก็มีแค่นั้น คือผมจะไปนั่งไล่ว่าประโยชน์มีอะไรผมไม่รู้หรอกครับตัวผมเองผมยังไม่รู้เลยครับว่าบริษัทที่เขาจ้างผมไปเนี่ยเขามีประโยชน์อะไรบ้างอะไรบ้างไม่รู้หรอกครับผมเป็นแค่บริษัททัวร์ แค่นี้ครับ
ครับโอเคนะครับ
ทนายครับมั่นใจไหมครับว่าข้อต่อสู้เรื่องของหมิ่นประมาทเนี่ยจะในชั้นศาลจะสามารถสู้ได้เพราะฟังแล้วมันหลายคนมันอาจมองว่าไม่ผิดกฎหมาย
โอ้มั่นใจครับมั่นใจ คือ
แต่มันก็ไม่ควรทำ
ก็ใช่มันไม่
มันจะคล้ายคลึงกับกรณีของทนายตั้ม
คือมันก็ไม่ควรทำแหละครับดูฟังดูแล้วก็ไม่ควรอยู่แล้วแหละแต่ถามว่ามันผิดกฎหมายไหมถึงขนาดต้องรับโทษตามกฎหมายไหมมันไม่เข้าหลักเกณฑ์แล้ววันนี้เนี่ยคุณปีนก็ส่งหลักฐานเพิ่มเติมให้เห็นละ ว่าไอ้แชทไลน์ระหว่างคุณหนุ่มกับคุณปีนที่เขาคุยกันคืออะไรบ้าง เท่าที่ท่านเห็นก็คือเฉพาะที่พี่หนุ่มเอามาออกอากาศแต่ส่วนที่ท่านไม่เห็นเนี่ยไอ้พวกเราไม่อยากจะเอาไปแฉขี้เกียจไปแฉ นะครับแต่ส่งพนักงานสอบสวนแล้วให้รู้ว่ามันมี ความเกี่ยวโยงกันยังไง นะครับ อันนี้เราก็โอเคนำเสนอไปแล้ว แล้วก็ส่วนที่บริษัทไอดีไอคอนเขาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่มีอะไรที่จะไป PR ไปอะไรต่างๆแต่ ประเด็นเรื่องนี้เนี่ยคุณฟิล์มเนี่ยเขารับงานมาจากคุณกิตอนงค์คุณกิตอนงค์จะร่วมกันกับกรรมการคนใดคนหนึ่งของดีไอคอนเพื่อจะวางโปรแกรมวางโปรเจกต์นี้หรือไม่อย่างไรนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่คุณฟิล์มเขาไม่ได้เกี่ยวเขาเกี่ยวแค่เขาไปรับงานปลายทางแล้ว
ใช่
ปลายน้ำแล้วนะครับแล้วคืนที่คุยตามคลิปเนี่ยก็ดึกแล้วกำลังจะไปต่างประเทศแล้วก็ผมว่า ยังไงเรื่องนี้ก็โอเคเอาสุดซอยแล้วกัน สุดซอยครับ
ผมครับ
อาจารย์คะวันนี้ถ้อยคำที่เราได้ให้ไปกับพนักงานสอบสวนเป็นการให้ถ้อยคำ คำต่อคำหรือว่าเป็นเอกสาร
เป็นแค่เป็นไม่ได้คือเราให้การเนี่ยไม่ให้การปฏิเสธลอยๆนะครับเราให้การปฏิเสธด้วยเหตุด้วยผลด้วยหลักการในครบถ้วนเลยนะครับ
คำต่อคำ หลักฐาน
ค่ะ
เหมือนต่อสู้คดีแพ่งเลยนะครับ เพราะว่าคือปกติในคดีอาญาเนี่ยเขาให้โอกาสจำเลยอ่ะที่จะปฏิเสธลอยๆเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปหาความจริงในศาลก็ได้แต่ อันนี้เราปฏิเสธชัดเจนชัดถ้อยชัดคำเลยทุกคำนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับร้อนร้อนกันแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ฟิล์มครับขอ
<laughs> แดดร้อนแล้ว
เส้น พี่ฟิล์มกังวลไหมครับเรื่องเส้นทางอาชีพเพราะว่าตอนนี้พี่ฟิล์มล้มแล้วก็เหมือนมีกลุ่มนู้นกลุ่มนี้คอยซ้ำพี่ฟิล์มเรื่อยๆ
ครับ จริงๆก็อย่าง
ทั้งเรื่องของการเมืองและนัก
ที่พูดคำเดิมครับว่าผมโดนแบบนี้มาตลอดนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ไปตื่นตระหนกตกใจอะไรแต่ถามว่ามีผลกระทบไหมต้องบอกว่างานทุกงานผมถูก cancel หมดแล้วตั้งแต่เป็นกระแส แล้วก็บริษัททัวร์ผมอะไรถูกยกเลิกไปถึงแบบกลางปีหน้าเลยซึ่งเกิดผลกระทบกับผมเยอะมาก
แล้วจะจัดการไง
ก็กำลังรวบรวมครับ
ไม่จะ
งานเนี่ยตอนนี้ผมมีงานตอนแรกมีคอนเสิร์ตคริสต์มาสมีคอนเสิร์ตปีใหม่เนี่ยประมาณเกือบ10งานนะครับตั้งแต่คริสต์มาสไปเนี่ยเพราะว่ายุค2000ยุค90กำลังมาเชื่อไหมว่า cancel ผมหมดเลย ผมเสียใจนะครับแต่ว่าผมสู้ครับเพราะว่าชีวิตผมก็โดนเรื่องแบบนี้มาตลอด เดี๋ยวมาดูครับว่าผลสุดท้ายจะเป็นยังไงแล้วผมมั่นใจในตัวเองมากๆว่าผมไม่เคยไปทำอะไรที่ไม่ดีแล้วเดินทางการใช้ชีวิตทุกอย่างบนความถูกต้องเสมอ ครับ
พี่ฟิล์มคะสุดท้ายแล้วอยากให้ฟังอะไรถึงพี่หนุ่มแล้วก็ประชาชนหน่อย
อาจารย์จ๋าในประเด็น
ก็ฝากถึงประชาชนครับยังไงก็ขอบคุณมากๆที่รักและก็เป็นห่วงฟิล์มนะครับส่งเข้ามาในข้อความต่างๆไม่ว่ากระแสมันจะรุนแรงแบบนี้ทุกท่านก็ยังเลือกที่จะเชื่อมั่นในตัวผมผมก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอโทษนะครับที่อาจจะทำให้ทุกท่านตกอกตกใจกันกับข่าวต่างๆในชีวิตผมที่ผ่านมาแต่ยืนยันคำเดิมนะครับว่าผมเนี่ยไม่เคยไปคิดไม่ดีกับใครแล้วก็ทำทุกอย่างบนความถูกต้องเพราะผมไม่เอาความรักความเป็นห่วงที่ทุกคนมีให้ผมเอาไปแลกกับสิ่งที่มันไม่ดีหรอกครับเพราะฉะนั้นก็คอยดูตอนจบแล้วก็ขอบคุณมากนะครับยังไงก็สู้กันต่อไปครับ
ครับส่วนคำพูดบางคนที่บอกว่าใครเป็นห่วงมึงไอ้สำหรับคนคนนั้นก็เขามายุ่งกันนะครับต่างคนต่างไป
อาจารย์คะ
นะครับต่างคนต่างอยู่
ไอ้คดีหมิ่นประมาทรัฐมนตรีน้ำราคาทางวันนี้มีการพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาด้วยไหมคะ
อันนี้ยิ่งไม่เกี่ยวเลยเพราะพอดีคุณนักร้องเขาพูดมั่วขึ้นมาอันนี้อีกอันหนึ่ง
ไม่รู้เรื่องเลย คุณนักร้องแกก็ไปเรื่อยเปื่อยนะครับไม่รู้เรื่องเลยครับ
คือแบบปั่นหมดผมไม่เข้าใจว่าปั่นอะไรคืออยู่ๆก็ไปเอาชื่อผมไปเกี่ยวกับรัฐมนตรีอย่างเงี้ยผมไม่เกี่ยวอะไรเลยครับคือพี่ๆฟังคลิปเสียงก็น่าจะรู้ผมไม่เกี่ยวอะไรเลยแต่ว่า คนร้องเขาปั่นอย่างเดียวเลยเขาปั่นเพื่ออะไรสังคมก็ไปหาคำตอบอะ ครับ
ถามคุณฟิล์มนิดนึงในเมื่อต้นเรื่องเนี่ยมันมาจากคุณกิตอนงค์ใช่ไหมครับการมีการโทรหาคุณฟิล์มแต่ตอนนั้น
ครับ
จะมีการดำเนินการอะไรกับทางคุณกิตอนงค์เพิ่มเติมไหมครับ
โอ้โห ไม่รู้เลยดีกว่าครับตรงนี้
ครับยังไม่ได้คิดอะไรเลยครับ
ครับ เออเดี๋ยวให้อาจารย์ดู
เพราะจริงๆคุณกิตอนงค์เนี่ยจริงเขาจริงๆเขาไปเขาโดนไปขนาดนี้ก็ผมก็โหเขาเรียกงอมอ่วมอ่วมแล้วอ่วมอรไทยแล้ว
โอ้ ใช่
เรียกว่าลอยแพได้เลย
นะครับ ผมว่าเราดูตัวเราเองดีกว่าครับ แล้วก็ดูคนที่เกี่ยวข้องคนที่ใส่ความเราดีกว่า
อ่า ใช่ใช่
ใส่ความเราจนให้เราเสียหายดีกว่า
ใช่ใช่
หลายคนมองว่าเป็นการลอยแพคุณกิตอนงค์
โอ้ไม่หรอกไม่หรอกตัวผมก็โดนหนักสังคมพิพากไปแล้วอะ
ฮะ ใช่
ตัวผมโดนหนักแล้ว ครับขอบคุณครับร้อนร้อนกันแล้วขอบคุณมากครับ
นะขอบคุณนะครับทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนครับครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
อาจารย์